เลือกมาพักที่ The X ten นะครับผมเอ่อเพราะว่าบรรยากาศเงียบสงบครับผมเป็นธรรมชาติแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากเลยครับผมแล้วก็แต่ยังก็คงมีความสุขสบายนะครับผมเหมาะกับการพักผ่อนจากการทำงานหนักครับผม
ค่ะก็เลือกมาพักที่นี่เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็มาเป็นกลุ่มใหญ่มีสระว่ายน้ำมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้เยอะแยะเลยค่ะ
พูลวิลล่าต้องมา The X ten ครับ
พูลวิลล่าให้มา The X ten เฮ้